สวัสดีค่ะ มาพบกับมนนะคะใน EP แรกนะคะ เกี่ยวกับการทักทายเป็นภาษาสเปนในแต่ละวันนะคะ เรามาเริ่มที่คำแรกนะคะ Hola Hola แปลว่าสวัสดีนะคะ ซึ่งเราจะสามารถกล่าวคำว่า Hola ได้กับทุกๆคนเลยนะคะ ได้กับทุกช่วงเวลาเลยนะคะคำต่อไป Buenos dias Buenos dias แปลว่าสวัสดีตอนเช้านะคะคำว่า Buenos ก็คือดีนะคะ dias ก็คือแปลว่า วันนะคะ เอามาเป็นคำเดียวกันจะสามารถพูดได้ว่าสวัสดีตอนเช้าค่ะคำต่อไปนะคะ Buenas tardes Buenas tardes tardes แปลว่าตอนบ่ายนะคะ Buenas tardes ก็คือสวัสดีตอนบ่ายนะคะ ก็จนบ่ายโมงจนถึงตะวันตกดินนะคะ ระหว่างช่วง6โมงใช้คำนี้ได้นะคะคำต่อไป Buenas noches Buenas noches noches แปลว่ากลางคืนนะคะสองคำนี้รวมกันจะแปลว่า สวัสดี ตอนเย็น หรือจะใช้คำว่า ราตรีสวัสดิ์ใช้ก่อนเข้านอนก็ได้ค่ะ เพื่อนๆลองเอาไปทักทายกันดูนะคะ แล้วก็ฝึกฝนกันดู ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยค่ะสำหรับ EP นี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ Hola.
Hola.
Buenos días.
Buenos días.
Buenas tardes.
Buenas tardes.
Buenas noches.
Buenas noches.
Adiós.
Adiós.